มาหลอดอยู่บนน่ะได้นั่นน่ะ เฮ้ย เบ้มันตีผิดแล้วสวน เฮ้ยมันมาว่ะไม่ได้ละพี่เบส เราผมตายแทนให้ผมตายแทนให้ยิงเลย
An enemy has been defeated.
อ๋อผมไม่ตายเฉย สวย หมด
See your monsters, I see your pain. Tell me your problems, I'll chase them away.
เพื่อนผู้หญิงเหรอ
น่าจะ
<laughs> เราจะหายังไงวะเนี่ย
Welcome to Arena of Valor.
เพื่อนผู้หญิง แต่ละคนกูก็ไม่มีใครเล่นเกม
Get ready.
เลย
Minions will be deployed in 5 seconds. Prepare to engage.
เชี่ย เดินเล่นน้ำได้ไหมเนี่ยแม่งน้ำขยับขนาดนี้
Mina has killed everyone that messed with me!
เฮ้ยโซโล่ทำอะไรของนายน่ะ โลจะเอาไอ้สองตัวนี้ลงเหรอมาหลอดกับโตโร่เนี่ย
เดี๋ยวต้องตี
<laughs> ถ้าไม่ตีจะเป็นปัญหานะ
เราไม่เอาเรามองข้ามไปเลย
When I get bigger,
ไว้ให้พี่ เบสตีแล้วกันพี่เบสน่าจะตีเข้า
I'm gonna be your boss!
เดี๋ยวนะ ต้องมาหลอดกลางวะเนี่ย
ใช่ หรือเปล่า
ไม่ใช่
มันโรมเฮ้ยเดี๋ยวนะมันออฟนี่หว่า
แน่กลางได้
I'm special!
เออ
Didn't you get the memo?
อ๋อมาหลอดน่าจะ off lane แหละถูกแล้ว
นะเว้ย เดี๋ยวบนนะพี่ เดี๋ยวเรา
บัตเตอร์ไฟ ฟาร์มจบแล้ว
เนี่ยได้ละ
You're gonna be my dinner!
Watch the jungle.
เอามาพี่มีฮิวเล่นเล่นเล่น เออ
First blood.
แล้วทำไมไม่เอา first blood ก่อน
Enemy double kill.
Get out of my way!
ไม่ได้ทุกตัว
An ally has been defeated. Enemy double kill.
We can turn this around.
หายมันหายนี่บัตรหายไหนวะ เอาเลยยังไม่เอา
ฟาร์มมั้ง
Rally! Double the pain!
Shut down.
เห็นไหมเห็นตำแหน่งพวกมันไหม
Mina has killed everyone that messed with me!
เชี่ย มันเจ็บจัดเลยเชี่ย
Ultimate.
ขโมยมา
You have defeated an enemy.
เก็บครับเก็บไว้ให้พี่ก่อน
Kratos has been defeated. Flesh is a burden.
กลับไปฟาร์มเลนปกติเลย
You're gonna be my dinner!
พี่เวสยิงนกยิงนกยิงนกนะปล่อยละ
Each battle.
ไม่เห็นตอนนี้ยังไม่เห็นบัสโอเคอยู่บนอยู่บนอยู่บน
Pursue the enemy.
สามตัวนะ ฟาร์มไปก่อนใจเย็นเวฟนี้น่าจะกันได้ ลาวิว XL
ผมรออยู่
จริงๆ offlane มันเสียเปรียบเรานะมาหลอดเนี่ยช้าชิบหาย
Didn't you get the memo?
ฮีโร่
You're stuck to each other!
ผมไม่มี mana ว่ะ
Ally has been defeated.
ผมไม่โดน
Shut down. Shut down.
อ่ะ โอ้โหปาดเป็นทันหันโคตรแรงไอ้เหี้ย โดน
Enemy has been defeated.
บนพี่เบน เคลียร์กลางเสร็จตามขึ้นบนเลย
Double kill. An enemy has been defeated.
เดี๋ยวกักคีบไว้ให้3ตัว
Gotcha! Mina has killed
ดิ
everyone that messed with me!
แต่มันน่าจะมาทันนะจริงๆนะเราเคลียร์เว็บนี้เสร็จก่อน แล้วก็ลองฝืนยิงป้อมดูเดี๋ยวผมอมหนีให้ฝืนยิงป้อมไปเลย โอเคมันทิ้งละมันทิ้งละโอเคสลับเลนเลย
Team has destroyed a tower.
ยังไม่โดน เอามาดิ ตัน ถอยไม่ต้องเอาแทง โอเคมาเลย ตันโดน มีเจาะ
Ultimate.
เอ้า ทำไมบัสมันถึกขนาดนี้วะ ก็นึกว่าตัวแทงไอ้เหี้ย สวิตเลนเลย
I'm coming to help.
Onslaught.
สวย solo queue ได้เฮ้ยโลด โดนเบิร์ดตายป่ะนะเอาสวนดิ ตัวเดียวอ่ะ
On my way.
อ่ะพี่เดินดูให้เลยอ่ะ3ตัวตรงกลางมวยเดินมั่วละตาย
An enemy has been defeated.
เอาเลยเดี๋ยวชาร์จฮีโร่ให้ ไม่มีใครมามีแค่ตัวโล่ตรงป้อมนั่นแหละ เอาป้อมเสร็จก็ฆ่าไอ้
Your team has destroyed a tower.
เหี้ยนั่นก็ได้ โอ้ไม่ตายวะไม่ถึกเกิน ถอยไปเอาป้อมกลาง
Ultimate is not ready.
เดี๋ยวพี่เดินน้ำให้เดินมา เอาดิ เอาคิวให้ ทัน
An enemy has been defeated.
โหมา หลอดโคตรแรง
You have been defeated. Bloodbath.
Retreat!
Double kill.
Is not ready.
Shut down.
มาหลอดยืนทั้งวันน่ะตัดเลือดก็ไม่ออกด้วย
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
Get out of my way!
Eye on the
สลับเวฟบนเลย
Gonna be my dinner!
On my way!
ใช่พี่เลยออกเปิดแมปมาพอเปิดแมปก็ไม่เจอใครเลย ไปไหนวะเฮ้ยปิดมาหลอดตายนั่นน่ะ เล่นลึกเกินอ่ะ
An ally has been defeated.
โอ้ยเหี้ยบัตซ้อนนี่หว่า
Take the dragon. Retreat!
มาหลอดยังไม่ท็อปใช่ปะ
Your team has destroyed a tower.
ท็อปละ ต่อรถเดี๋ยว พี่
An enemy has been defeated.
อมเชฟให้มันโดด โอเคอันติสวน
Double kill.
เฮ้ย มวยมาว่ะ เอาร้านได้บ้านเนี่ยเดินเดินเมาเมาเนี่ย เฮ้ย นี่แหลมจัด
When I get bigger, I'm gonna be your boss!
เราต้องดักมันก่อนที่มันจะดักเราอ่ะมวยอ่ะ
On my way!
เออน่าจะต้องเอาดาร์กละเพราะว่า มันขึ้นบ้านมันลำบาก แต่บอกเลยว่าพี่เบสเกิดจัดอ่ะเกมนี้ ได้มูรามาสะแล้วอ่ะ
Well, look who decided to show up.
เออเดี๋ยวจะกันดีๆกันได้เปล่าวะ มาหลอดอยู่บนน่ะได้นะน่ะ เฮ้ย นี่มันตีผิดแล้วสวน เฮ้ยมันมาว่ะไม่ได้ละพี่เบส เอาผมตายแทนให้ผมตายแทนให้ยิงเลย
An enemy has been defeated.
เอาไม่ตายเฉย สวย หมด
Double kill.
ไม่เอาแล้วดาร์กเอาป้อมล่างป้อมล่างป้อมล่างอย่าเพิ่งเอาดาร์กป้อมล่างก่อน
On my ultimate
เฮ้ยมาหลอดตัวเดียวมันจะเคลียร์ยังไง ตัวอ้วนๆเนี่ย ตาย โอ้โหจบได้เลยเนี่ย
Onslaught. Your team has destroyed a tower.
ฝืนเลยฝืนเลย กันไม่ได้หรอก
Your team has destroyed a tower.
ตีแต่ป้อมอ่ะ เอาแล้วพิษมันไม่เข้าวะโอ้อะไรยังไง ถอยถอยถอยไม่ได้แล้ว
Retreat!
ไป พลาดแล้วเรา
Your team has destroyed a tower.
เอาคอง
Attack the Dark Slayer!
เฮ้ยไม่ได้ละกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านไม่ได้ละ
Way!
เออถ้ามันมาค่อยเล่นคนแต่มันไม่กล้ามาหรอก เฮ้ยบนสองเล่นกลางเล่นกลาง
I need help!
โซโล่ยังไม่กลับบ้านยังไม่กลับ ดักดักดักมาดักตรงนี้มาดักตรงนี้ เปิดบัสแม่งโหตันไม่โดนเฮีย เฮ้ยมันโดดใส่พี่ละ
You're stuck to each other!
I'm coming to help!
เชี่ย ล้าต่อยแรง เออ พี่เจ็บว่ะ เอามาหน่อยดิหมันไส้ว่ะ ฮะ เอาเลยใครจะเอาคนแบกๆนะ
I'm special! Didn't you Get the memo?
The great dragon has been summoned.
Ultimate is not ready.
ใช่ต้องคอยแยกดันเลนที่เราไม่เล่นอ่ะ
On my way.
ไม่ล่างก็บนเอ้ยไม่ใช่ไม่กลางไม่กลางก็ล่าง เออ ดูดิมันมาโซนไม่เล่นแล้วเนี่ยสองตัวเนี่ยแต่เอาได้นะพี่เบสเขามีมูรามาสะยิงได้หมด โซโล่มันยืนไม่ไหวเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวเอามังกรเข้าให้
Double kill. Your team has destroyed a tower.
แปะจะแตก
Onslaught.
โทษเที่ยวให้เอาแข่งทำไม
Bloodbath.
เอามันคาบอร์ดอยู่นี่ว่า
Your team has destroyed a tower.
17 นาทีคุ้มอยู่นะ ถ้านึกภาพไม่ออกเท้าจูนี่มาจะเป็นยังไง
Oh, alone.